สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้เอฟจะพามาชมสวนกุหลาบอีกแล้วนะคะ ต้นแรกนี้คือ อเมทิสนะคะ อเมทิสเป็นอัญมณีสีม่วงนะคะ คริสตัลสีม่วง แต่ว่ามาปลูกอยู่บ้านเราก็ได้สีชมพูนะคะ ชมพูมีม่วงนิดนึง กลิ่นหอมค่ะ บานทน ดอกน่ารักมากๆเลยนะคะ ฟอร์มดอกสวย ต้นนี้คืออับราฮัมดาร์บี้ค่ะ ถ่ายช่วงเย็นๆแล้วนะคะ เปิดแฟลชให้นิดนึง สีชมพูอมส้มนะคะ ดอกใหญ่กลีบฟูหนานะคะ หอมมากๆด้วยนะคะ ดอกนี้ Eternal บานอีกแล้วค่ะ Eternal มาบ่อยนะคะ เอฟมีต้นนี้ถึง สาม ต้นเลย เพราะว่าเอฟชอบมากๆนะคะ กลีบพลิ้วๆ ชื่อก็เพราะ สีม่วงเอฟก็ชอบ เพราะว่าเป็นสีของวันเสาร์ เอฟเกิดวันเสาร์ แมลงมีเยอะเลยล่ะค่ะ มีผึ้งมิ้ม มีแมลงมุมนะคะ เยอะแยะเลย หอมด้วยนะคะ ต้นนี้บานทนค่ะ บานประมาณ สามสี่ วัน ส่วนอันนี้ก็คือปอมปาดัวค่ะ ปอมปาดัว ชอบเรียกชื่อเขาปอมปาดัวนะคะ อันนี้ตอนที่เขาเริ่มแย้ม กลิ่นหอมหอม เอฟย้ายออกมาจากจุดที่เขาโดนแดดเยอะๆ มาอยู่จุดที่เขาโดนแดดแค่ สองสาม ชั่วโมงนะคะ เป็นแดดช่วงเที่ยง สองสาม ชั่วโมง เขาบานทนเพิ่มขึ้นอีกหลายวันเลยล่ะค่ะ บานอยู่ประมาณ สามสี่ วันนะคะ ถ้าเขาโดนแดดแรงๆนะว่าบานวันเดียวเขาก็จะโรยแล้วนะคะ กลิ่นหอมหอมค่ะ เจ้านกน้อยโรบินนะคะ เจ้านกน้อยโรบิน เขาได้ชื่อมาจาก อ่า วรรณกรรมเยาวชนอะไรสักอย่างของ อ่า สักอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> จำ จำชื่อเต็มไม่ได้ แต่เขาได้มาจากแบบชื่อของนกน้อยที่อยู่ในวรรณกรรมนั้นนะคะ โรบินนะคะ กลิ่นหอมหอม จริงๆแล้วบางท่านที่ปลูกก็จะออกสีส้มแปลดเลยนะคะ แต่รอบนี้อ่ะ เอฟปลูกได้สีส้มครีมครีมนะคะ สวยดีนะคะ เอฟชอบสีแบบนี้ แล้วกลิ่นก็หอมเหมือนนมเปรี้ยวโยเกิร์ตเลยค่ะ ดอกดกนะคะ ต้นนี้เป็นทรีโรส ดอกเขาทรงถ้วยค่ะ ต้นนี้เป็นกุหลาบที่หรูหราหมาเห่ามากค่ะ บลูกาวิตี้ถ่ายตอนกลางคืนนะคะ ดอกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสีเขาแบบ สวย เขาเป็นกุหลาบสีขาวที่เหลือบฟ้านะคะ นี่คือกุหลาบที่ฟ้าที่สุดแล้วของกุหลาบนะคะ นี่ตอนที่เขาบานนะคะ ดอกเมื่อกี้แหละ เอฟมาถ่ายอีกวันหนึ่งนะคะ ตอนที่ปิดไฟถ่ายก็จะเห็นแบบความ ความเจือฟ้าระเรื่อนะคะ แต่พอแสงสว่างจ้า เขาก็จะกลายเป็นสีขาวเทาๆอย่างนี้นะคะ เขาดูมีเสน่ห์แบบ มีเสน่ห์แบบเรียบหรูเรียบโก้ดีนะคะ หอมด้วยนิดนึงนะคะ ไม่ได้หอมเยอะ ส่วนอันนี้หอมเยอะมากเลย เอฟไทนะคะ ที่แปลว่าน้ำลง เอฟซื้อเพราะว่าชื่อเขาเป็น เอฟไท <laughs> เอฟก็เลยซื้อ จริงๆเขาจะต้องสีม่วง แต่เอฟปลูกได้สีชมพูบานเย็นเข้มๆ กลิ่นหอมมาก ดูสิคะ ผึ้งชอบเขามาก ผึ้งแบบมุดแบบบ้าคลั่ง <laughs> ผึ้งมุดเขาแบบบ้าคลั่งมากเลย เขาก็กลิ่นหอมนะคะ น่ารักค่ะ ต้นเล็กๆ อันนี้ก็ตรงที่เอฟปลูกแบบปนๆกันเยอะๆนะคะ มีหลายดอก สีชมพูอ่อนๆฝั่งขวานั้น Mary Lennox นะคะ แต่เอฟไม่ได้ถ่ายให้เห็น อันนี้ Twilight Zone นะคะ เป็นต้นที่เอฟถ่ายโชว์ในโพสต์ชุมชนนะคะ แล้วก็ Thank you Rose ค่ะ Twilight Zone เป็นอะไรที่ชอบมากสวยมาก จริงๆแล้วน่ะ สีเขาจะต้องเป็นสีแบบด้านหลังอย่างนั้นนะคะ สีแบบออกอมม่วง แต่พอกล้องมาจ่อใกล้ๆ เขาจะกลายเป็นสีแดงอมชมพูนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ท่ามกลางฤดูร้อน Mid Summer นะคะ สีอันร้อนแรงของเธอ ดูสิคะ ด้านนอกก็จะเป็นสีแดงเข้มๆหน่อย ด้าน ด้านในก็จะเป็นสีแบบส้มแดงนะคะ สีสันสะท้อนแสงค่ะ ดอกเป็นพวงๆนะคะ กุหลาบเลื้อย แล้วก็ปลูกไว้ข้างๆกับลาเวลล่าคอตต้านะคะ ลาเวลล่าคอตต้าสีเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ตอนเริ่มแย้มเขาจะออกสีเหลืองทองนะคะ บานไปเรื่อยๆเขาจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะคะ กุหลาบเลื้อยเหมือนกัน กลิ่นก็หอมนะคะ หอมนิดนึง ไม่หอมเยอะ อันนี้ชัวเอ็มมานูเอล เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ แต่ต้นเขายังไม่สูงเท่าไหร่ มาทีละดอก สองดอก แต่ว่าดอกใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ รอบนี้ กลิ่นหอมค่ะ แล้วดอกก็สวยนะคะ เลี้ยงง่าย อันนี้น่ารักมาก คางคกสีเหลืองของเอฟ ซีซิลีน แล้วดูปลายกลีบของเขามันจะเป็นสีชมพูแต้มๆนะคะ ดอกเขาสีเหลือง บานทนมากๆนะคะ บานทนเป็นอาทิตย์ แล้วก็กลิ่นก็หอมมากนะคะ แล้วดอกก็ใหญ่มากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ซุ้มคนสวยนะคะ เหล่าคนสวยซูเคร ซูเครที่แปลว่าน้ำตาลนะคะ เขาเป็นสายพันธุ์เลื้อยค่ะ เอฟปลูกลงตะกร้า เอฟคิดว่าเขาน่าจะเป็นพุ่มเล็กๆ แต่เขาก็เก้งก้าง สวยน่ารักมากๆเลย มีเจือสีชมพูนะคะ ถ้าอากาศร้อนมากๆ เขาจะเป็นสีขาวล้วน แต่อันนี้เขามีแต้มสีชมพูให้เอฟ หอมๆนะคะ นี่เป็นดอกจากกิ่งกิ่งกระโดง เขาก็จะมีหลายดอกนะคะ หอมหวานเหมือนน้ำตาลจริงๆ เลี้ยงก็ง่ายด้วยนะคะ เอฟซื้อมาจากต้นแบบต้นน้อยๆเองค่ะ ตอนนี้โตมากแล้ว ส่วนต้นข้างๆที่เป็นกิ่งกระโดงออกมาแล้วก็ออกดอกเป็นพุ่มขนาดนี้ก็คือไซคี ไซคีที่แปลว่าจิตใจนั่นแหละค่ะ ที่เป็นคนที่คิวปิดรักเหลือเกินนะคะ เป็นแฟนของคิวปิดนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย แล้วทรงดอกก็น่ารักนะคะ ดอกเขาจะเป็นแบบกลีบมีเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็น่ารักนะคะ นี่โชว์ให้เห็นว่า โชว์ให้เห็นว่ามีผึ้งมาดูดน้ำหวาน เราใช้ชีวภาพนะคะ ผึ้งมาดูดน้ำหวาน ไซคี น่ารักค่ะ อันนี้ก็เป็นเอฟมาถ่ายอีกช่วงหนึ่งที่กิ่งกระโดง ตุมๆเมื่อกี้เขาบานนะคะ ดูสิคะ ฟูๆเต็มต้นเลย น่ารักมากๆเลยค่ะวันนี้ขออนุญาตปิดท้ายด้วย Golden Celebration นะคะ การเฉลิมฉลองยุครุ่งรุ่งเรือง ยุครุ่งเรืองทองคำนะคะ วันนี้บานพร้อมกัน อันนี้เอฟถ่ายไว้นะคะ ไม่ใช่วันนี้หรอก <laughs> วันนี้โรยไปหมดแล้ว อันนี้เอฟถ่ายไว้ช่วงที่เขาบานนะคะ แล้วก็มาเซฟเป็นคลิปเดียวนะคะ สองช่อนะคะ ดกๆ หอมๆ ฟุ้งๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบสวัสดีค่ะ Good night นะคะ ฝันดีค่ะ